กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม FR Legend สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเอารถนิสสัน Silvia S15 ไป drift ในเซิร์ฟ Japan นะครับเดี๋ยวเราจะไปหา drift กับคนญี่ปุ่นกันนะครับลายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมไม่ได้แต่งเองนะครับผมไปหามาจาก YouTube นะเผื่อมีน้องๆแบบบอกให้พี่แบบเอาส่งโค้ดให้หน่อยอะไรประมาณนี้คือลายคันนี้พี่ไม่ได้แต่งเองนะครับใครที่อยากได้ไปหาดูใน YouTube เลยครับมีเยอะมากนะครับลายนี้เนี่ยเป็นลายของนักขับญี่ปุ่นชื่อโนกินากามูระนะครับเป็นนัก drift ประเทศญี่ปุ่นเข้าขั้นแบบว่า drift โคตรเก่งเลยนะครับก็รถคันนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นรถนิสสัน silvia S14 ที่แปลงนะครับแปลงลายแปลงอะไรแล้วให้หน้าตามันเหมือน silvia S15 นะครับทุกคนก็คันนี้ก็สวยเอาเรื่องอยู่นะครับเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหันให้ดู รอบๆคันอีกสักทีหนึ่งนะครับนี่ครับโอ้โห อย่างเท่ อย่างหล่อนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะใครที่อยากได้ลายนี้ไป search หาเอาใน YouTube นะครับสวยมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ใส่ไม่เป็นนะครับถ้าทุกคนอยากรู้วิธีใส่โค้ดทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใส่โค้ดว่ามันใส่ยังไงใส่ลายยังไงนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอารถนิสสัน Silvia S15 ของนาโอกินากามุระไป drift ในเซิร์ฟ Japan นะครับทุกคนไปครับ let's go โอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามกันชัยตาแล้วนะครับทุกคน สำหรับสนามนี้จะเป็นสนามที่หลายๆคนส่วนมากเขาชอบนิยมเอามาวิ่ง track นะครับถ้าใครที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองเอาไปวิ่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับจะไม่วิ่ง track นะครับผมจะแบบ drift เอานะครับทุกคนไปมาลองดูกันครับว่า S15 คันนี้มันจะ drift ดีไหมโอเคนะครับทุกคนไปลุยกันเลยครับ ถ้าทุกคนอยากได้เสียงรถดังๆก็สามารถบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แก้ไขให้นะครับไอ้ทุกคน ถ้าทุกคนมีอะไรแนะนำผมก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเกมนี้เท่าไหร่ รอไป คือสวยมากผมโคตรชอบลายนี้เลยว่ะ คือมันเท่จะจัดเลยอันนี้คือเรามาดริฟคนเดียวนะครับไม่ได้มากับใคร อาจจะมีเฟลบ้างนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เซียนเกมนี้เท่าไหร่ อุ้ยมีเกือบชนมีเฉียวนิดนึง ไม่เป็นไรครับ ถือว่าแบบยังคุมรถอยู่ในมาตรฐานอยู่นะ แบบว่าฝีมือของพี่เนี่ย แบบว่ายังคุมรถอยู่แบบพอใช้ได้นะครับ ชิวๆไปครับทุกคนวันนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อรายการว่าดีฟชิวๆดีไหมวะ มันจะซ้ำชื่อรายการกับคาเอกไหมเนี่ยโอ้โหโค้งดีมากครับทุกคน ถ้าทุกคนมีข้อดีหรือว่าอะไรดีๆแนะนำผมก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมจะได้แบบ เอาไปแก้ไขนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับสำหรับ silvia s15 คันนี้ สวยๆไป โอ้โหตูดรถเราคือไปละครึ่งนึง พลาดนิดนึงครับไม่เป็นไรครับ ทางนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงต้อง ทำรถให้ตรงดิบเยอะไม่ได้ตรงนี้เป็นโค้งหักศอกครับ จังหวะนี้ผมนี่แบบ โอ้โหบางคนไม่รู้ว่าแบบทำยังไงมันถึงหยุดให้เหยียบเบรกส้นตีนนะครับทุกคน ผมจะไม่ใช้เบรกมือนะครับผมจะใช้เป็นเบรกส้นตีนแทนนะครับ คือมันจะหยุดรถได้นิ่งและเร็วกว่าสำหรับความคิดผมนะสำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้แหละ แต่มันก็ดีฟสนุกอะ เวลาเข้าโค้งกับเหยียบเบรกส้นตีนมันก็อยู่นะ โอเคทุกคน เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ สุดยอดครับถือว่าใช้ได้นะครับมีใครแบบอยากจะวิ่งคู่ไหมมีใครอยากจะวิ่งคู่ไหม มา จัดมาหน่อยครับเอาแบบดิฟได้ไหมผมว่าเขาไม่น่าจะวิ่งดิฟนะ เอาไม่กล้าวิ่งซะงั้น โอ้โหอ่อนว่ะ ดูเหมือนเขาจะแบบวิ่ง track นะ แต่ผมวิ่ง track ไม่เซียนไงผมมา drift ไง อย่าเบียดผมละกันโอ้โหเขาแซงเขาแซง ผมไม่ยอม ไม่อ่ะผมจะ drift ดีกว่า โอ้โหไปแล้วตูดรถผม โค้งนี้คือแบบ เอารถยากจริงๆเฮ้ย S15 ด้วย อ๋อ S15 ใคร ทำไมนายหล่อจัง สุดยอดครับโอ้โหฝากระโปรงหลังเปิดไปแล้วตอนนี้ คือถามว่าทำไมผมถึงไม่วิ่ง track ด่านนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าจะวิ่ง track ผมมีรถ track ส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้คลิปให้ทุกคนดูนะครับสำหรับใครที่อยากดูรถที่ผมจะมาวิ่ง track เป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ ถ้าใครที่อยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับทุกคนผมจะได้มาทำให้ทุกคนดูเร็วๆนะ ใครที่รอดู live stream ก็รอติดตาม ในชุมชนของ YouTube ได้เลยนะครับ YouTube ของ CoNela นะครับทุกคนรอติดตามได้เลยใครที่อยากเล่นด้วย โอเคครับทุกคนยาวๆไหมครับโค้งนี้อีกครั้งหนึ่ง ดึงไม่ใช่ดึงเหยียบเบรกส้นตีนเห็นไหมนิ่ง มีน้องๆหลายๆคนที่แบบ ยังไม่เคยเล่นนะแบบมาคอมเมนต์บอกถามพี่แบบว่า พี่ช่วยสอนผม drift หน่อยแบบเนี้ย คือบางทีแบบ ผมก็สอนไม่เก่งอะนะผมก็อยากจะสอนอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่อยากสอนนะ คือ เดี๋ยวถ้าผมสอนไปทำออกมาไม่ดีเดี๋ยวก็จะมีพวกแบบ ไอ้คนที่เขาเรียกว่าแบบเป็นติ่งเกมเนี้ยออกมาแบบเม้นแบบเชิงไม่ดีใส่ผมอะไรประมาณนี้ไง ผมเลยไม่อยากทำอย่างเช่นแบบพวกแต่งรถตัวเนี้ยถ้าผมจะแต่งนะแล้วก็มีคนมาว่าโอ๊ยแต่งไม่สวยเลยอะไรประมาณนี้ผมเลยไม่อยากทำไงผมเลยมา drift ให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับโอ้โหนี่เขามา meeting อะไรกันเนี่ยโอเคนะครับทุกคนสำหรับด่านนี้ก็ drift ให้ทุกคนดูแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปลี่ยนด่านไป drift ด่านอื่นกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูด่านอื่นกันบ้างเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอานะครับเล่นแต่ด่านเดียวไปเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามกันชัยนะครับเป็นชื่อกันชัยเฉยๆนะครับทุกคนมา ด่านนี้ค่อนข้างจะผมชอบนะด่านนี้มันโค้งเยอะดีแล้วมันก็ทางมันก็ไม่กว้าง โอเคเดี๋ยวผมขอเช็ครถไม่เป็นอะไรครับไป หาคู่ drift สักนิดนึงโอ้โหเข้าไปละเข้าไปละ ก่อนจะออกถนนให้ดูรถด้วยนะไม่ใช่แบบกะจะออกก็ออกไปเลยนะ เผื่อมีรถมาด้านหลังนี่ มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีต่อคนอื่น อ่ะผมจะมา drift ให้ดูครับสำหรับ Nissan Silvia S15 ด่านกันชัยครับ ผมจะพยายาม drift ให้เนียนที่สุดนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันแบบสนุกนะครับ สวยๆไปโค้งนี่เป็นโค้งหักศอก เหยียบเบรกมือไม่ใช่เบรกสตีนไม่ใช่เบรกเท้านะครับ ให้เราเหยียบเบรกเท้าตอนที่เราโค้งเสร็จนะโอ้โห มัวแต่โม้ไงไปแล้วตู่รถเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถไปซ่อมแป๊บนึง มาใครจะตามมา ขอแบบสวยๆครับขอแบบสวยๆ ไม่มีใครตามมาเลยเอา อุตส่าห์ผมอุตส่าห์ให้ตามแล้วนะ นี่เซิร์ฟ Japan นะครับทุกคน ทำไมแบบเขาไม่ตามผมเลย มาคันนึงนะครับ สวยๆไป เขาแซงผมไปแล้ว ผมจะนำเขาไม่ใช่นำผมจะตามครับทุกคนมาดูผมจะตามได้ไหม เอาเขา drift โค้งนี้เหรอ โอ้โห ผมจะตามให้ดูเอา โอ้โหคนนี้มันแบบ drift แบบทางขนาดเล็ก จะโชว์ว่างั้นจะโชว์เทพว่างั้น backward ไปหนึ่งทีอย่างรอครับ ไม่เซียนจริงนี่ทำยากนะครับเกมนี้เนี่ยมัน control ยากนิดนึงเผื่อบางคนไม่รู้นะครับตอนนี้ผมใช้การ control แบบ เลื่อนซ้ายขวานะครับผมไม่ได้แบบกดปุ่มเอานะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่ อ้าวผมก็เบรกเขาก็เบรกเมื่อกี้ถ้าผมไปเนี่ยอาจจะไม่ชน โอเคนะครับทุกคนมาครับด่านต่อมาเราจะมา drift ในด่านอีบิสุโอ้โหรู้สึกว่าด่านนี้เขาจะเล่นกันดีนะดูดิเขาวิ่งตามกัน รู้สึกว่าจะไม่มาคันหนึ่งผมไปละ ไอ้เพื่อน ผมขอตามนำให้ผมสวยๆหน่อย โอ้โหลายกระทิงสีน้ำเงิน เจอโนกินากาโมระหน่อย นี่ไงผมแบบชอบจี้ไง เวลาจี้แล้วมันแบบรู้สึกแบบคูลๆไงไม่รู้ นี่ไง จี้ครับจี้โอ้โหเสียงรถบัสอีกแล้ว <laughs> โนกินากาโมระจังหวะนี้กระโดดครับ ทางกระโดด ได้อยู่ได้อยู่ แต่รู้สึกว่าจะห่างกับเขาเกินไป ผมต้องตามเขาให้ทัน ทุกคนมียางอะไรที่แนะนำดีๆบ้างไหมครับ ถ้าทุกคนรู้ว่ายางเส้นไหนมันควร จะใช้ที่มันยิบดีๆและเร็วๆทุกคนแนะนำผมมาหน่อย ผมไม่รู้ว่ายางเส้นไหนมันควรจะใช้แบบในสถานการณ์ยังไงในด่านยังไง เอาว่ะผมตามแบบติดๆเลย จังหวะนี้ทางกระโดดอีกแล้ว ได้ถือว่าสวย ถือว่าสวยอยู่ครับถือว่าสวยอยู่ ไม่ต้องชิดกันมากก็ได้นะเอาจริงๆนะทุกคนใครที่จะมาเล่น stream กับผมนะครับ เนี่ย drift พอแบบนี้พอประมาณนะครับไม่ต้อง drift แบบชิดกันเอาซะแบบเวอร์วังอลังการแล้วมันชอบชนกันบ่อยไง เนี่ยคนนำเขานำดีมาก เขานำดีมากเลยนะ โอ้คือโคตรสวย เนี่ยพยายามใช้เบรกเท้าบ่อยๆนะครับไม่ต้องบ่อยมากก็ได้จังหวะที่เราจะหลุดโค้งค่อยใช้จังหวะที่แบบ drift มาแล้วมันจะเลยโค้งอ่ะ <laughs> <laughs> โอ้โหหลบรถนี่พากันกระโดดเลย คันสีฟ้านี่เล่นดีมาก แต่ไอ้คันสีเขียวน่ะมันมั่วดูดิ โอ้โหโอ้โหดูมันเล่นแบบนี้ผมไม่ชอบเลยใครที่เล่นแบบนี้ผมไม่เล่นด้วยนะ ใครที่เล่นแบบนี้ผมไม่เล่นด้วยนะครับ คือเกรียนเกินบางที ไปแล้วกระจังหลัง <laughs> กระจังหลัง ผมต้องตามมันสีฟ้าให้ทันเหรอทุกคน เขาไปเร็วมากเพราะว่าเมื่อกี้เราพลาดกัน ผมมาทันเข้าโค้งนี้ตลอดเลยเพราะมันโค้งแบบหักศอก คันสีดำก็ตามมาแบบนี้เล่นดีเล่นดีสนุกแต่คันข้างหน้ามันรู้สึกว่ามันจะเฮ้ย นี่ไง เกียนครับถ้าผมเป็นหัวห้องผมเตะมาแล้ว โอ้โหทำไมไม่เตะครับถามจริง เกียนแบบนี้ผมไม่ชอบเลยเปลี่ยนยางแป๊บหนึ่งครับทุกคนกำลังมันเลย กำลังมันเลย S15 สีดำบอกรอพี่ด้วยพี่จะวิ่งด้วยเดี๋ยวเราวิ่งกับคันสีดำนะครับไม่ใช่คันข้างหลังนี่นะมีคันหนึ่ง คันนี้ เราจะวิ่งกับคันนี้ครับ คันนี้นี่เล่นดี ผมไปไม่รอผมเลย ไปไม่รอผมเลย S14 สีดำ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
No, God, please, no!
เฮ้ยไอพวกอะไรวะเขาเรียกว่ารถแบบ เนี่ยใส่ล้อใหญ่ๆมาแล้วมาปีนเขาเล่นนะมันใช่ด่านไหมเนี่ย ไม่ใช่โอ้โหแบบเกรียนจริงๆเลย โคตรเบื่อเลยคนพวกเนี้ย คันสีเขียวมันยังไม่ยอมแพ้เลยมันจะโดดให้ได้ มันเกะกะชิบหายเลย เอาตามผมมาแน่จริงก็ตามผมมาคันสีเขียว รู้สึกว่ารถเขาจะแบบรอบจัดเอาเรื่องอยู่นะ ผมขอกระโดดเลยไม่ขอขึ้นไปข้างบน ไปละไปละมาละเจอคู่แข่งละ เจอคู่ดีฟละ หือผมวิ่งตามเขาแบบชนด้วย สวยไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยเนาะบักกุขี่ เนียนๆผมต้องใช้สมาธิพอสมควรนะครับในการเล่นเกมนี้อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่ นี่แบบนี้ต้องการแบบนี้ จังหวะนี้ช็อตนี้สวยจริงๆไม่ชน
Wow.
โอเค เนี่ยพยายามแบบฝึกตามแบบนี้ครับใครที่ยังเล่นไม่เก่งพยายามไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วไปฝึกแบบ ไป drift ตามตูดคนอื่นน่ะแบบเนี้ย คือไม่ต้องใกล้มากก็ได้ แต่ไปแบบไปฝึกเรื่อยๆแบบเนี้ยมันจะทำให้เราแบบ ได้ประสบการณ์นะครับเอาอีกแล้วเอากูอีกแล้ว มาครับทุกคนด่านต่อมาครับอยู่กับด่าน Norris Pass นะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจอดหาคู่แป๊บหนึ่งมีใครอยากจะดวลไหม รู้สึกว่าจะมีว่ะเป็นซิลเวียเหมือนกันครับมาจอดคู่เลยใครจะไปจอดคู่เลยครับใครจะไปจอดคู่เลย เอาว่ะ โค้งแรกก็พอได้อยู่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าโค้งต่อไปจะได้หรือเปล่า <laughs> สวยๆไป คนดิฟตามผมก็ดิฟดีเอาเรื่องอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สีเขียวมันมาเกียนอีกแล้วเฮ้ย คันเดียวกันหรือเปล่า เหมือนจะเป็นคันเดียวกันกับตาเมื่อกี้หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวผมขอตามคนนี้แล้วกัน มาละผมมาละ ผมมาแล้วครับ โอ้โหมัน <laughs> เอาไปแล้วกระจังหน้าผม โถ่ เฉียดนิดเดียวก็ไม่ได้ ตามมันไม่ได้เลยว่ะมันรีบรถแบบมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ อยากให้รอบรถมันจัดกว่านี้อีกนะ ไอ้โค้ง เขาเรียกว่าอะไรวะโค้งแคบๆเอามันจะทำให้เราตามเขาทัน มาละผมมาละผมตามมาแล้วครับทุกคน เอาว่ะ สวยๆไปครับ เอาเขาไม่ชนนิดนึง แต่ผมไม่ชนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะคุมรถได้เริ่มจะชำนาญแล้ว โนกินากามูระคันนี้โหดจริงๆ เอาเรื่องจัด แล้วก็360ไปหนึ่งที ชนไผ่มา ขออนุญาตไปซ่อมรถแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอ๋อไม่ใช่คันสีเขียวไม่ใช่คันตามเมื่อกี้ไปเพื่อนใครจะวิ่ง มาครับใครจะวิ่งมาเลยตามมาเลยครับ ใครอยากจะโดนกับโนกินากามูระครับมาเลย รู้สึกว่าจะมี คันหนึ่งครับตามเรามาน่าจะ2คันมั้ง ว่าชอบรถคันนี้จริงๆทุกคนแบบเท่จริงๆอะ ใครที่อยากได้ไป search หา YouTube นะครับ เนียนๆไป ผมว่าผมขับรถเนียนอยู่นะทุกคน ทุกคนว่าเนียนไหม มีสะกิดผมนิดนึง ไม่เป็นไรครับ แต่เขาตามดีอยู่นะ รู้สึกว่าเขาจะตามดีอยู่นะ จะดูกล้องหลังหน่อยก็ไม่ได้ สวยๆไปเพื่อน โอ้โห3คันว่ะ เอาเรื่องว่ะ3คันนี้เล่นดีทุกคน ต้องให้ผมเป็นคนนำว่ะทุกคนถึงเขาถึงจะตามผมดี เพราะว่าผมเป็นคนขับรถนิ่งก็ชมตัวเอง มาครับสวยๆไป ข้างหลังนี่จี้กันเลย คันข้างหลังสุดนี้ก็แรงจริง มีแหลกนิดนึง ชนนิดนึงครับ แต่ยังได้อยู่ โอเคสวยๆไป โอ้โห3คนนี้คือเล่นดีมาก โทษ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  เฮ้ยหลบไปหลบไปหลบไป โอเคทุกคน เราไปลุยกันต่ออีกสักรอบนึงดูสิ จะมีใครมาอีกไหม เพื่อนมาดิเพื่อนใครจะดวลครับ เอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดเอ้ยเล่นดีทุกคนนะดูเขาตามผมดีมากเลย เกือบทุกคน อาจจะมีเกียนบ้างเป็นบางคน สวยๆไปโค้งหักศอก มีหลุดโค้งนิดนึง <laughs> เข้าป่าไปแล้ว โอ้โห จะจี้มากสิครับผมตกใจ สวยไปสวยไปเอามาเสียคันสีเลือดหมูมาละ3คนไปรอๆไปครับ ตามดีมาก เอาว่ะ เฮ้ยเพื่อน ดิฟชนเราอ่ะ ดีนะผมยังแบบควบคุมรถได้ รอไป รอไปครับ3คันนี้ โอ้โหว่าจะไม่ชนแล้ว <laughs> เพื่อนบอกกูทำไม่ได้มึงรีบคิดขนาดนี้ สวยไปครับ มาใครจะวิ่ง นำเลยเอ้ยนำเลยนำเลยเดี๋ยวผมตามบ้าง โอ้โหเดี๋ยวเขาทำอะไร เอาไปไหนละ คันข้างหลังผมบอกว่าผมชอบตามคันนี้มากกว่า มีชนนิดนึง ไม่เป็นไรครับไปต่อ ไปต่อ ไปต่อครับ ถึงชนเราก็ไปต่อได้ คันสีดำหายไปไหน แน่เขาวิ่งไปดีๆยังไปชนเอา โอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถ Nissan Silvia S15 แปลงหน้าแปลงหลังแปลงทุกอย่างจาก Nissan Silvia S14 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกผู้ชมจะชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกดไลค์ผมก็ละ1ไลค์1แชร์ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับใครอยากให้ผมทำอีกก็กดไลค์ให้ถึง200ไลค์นะครับทุกคนคลิปนี้ต้องถึง200ไลค์เดี๋ยวผมจะมาทำ EP ต่อไป จะเป็นรถอะไรทุกคนต้องรอติดตามนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับทุกคนพอแล้วนะครับสวัสดีครับ